ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ยุคปลายนะครับยุคปลาย หลวงปู่สุริยันโตพรหมรังสีสุขังเป็นผู้สร้างเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ คนแกะแม่พิมพ์ก็คือหลวงวิจารณ์นะครับเป็นพระพิมพ์ยุคปลาย พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์พระพิมพ์ สุโขทัยนะครับ สุโขทัยนี่คือสังเกตคือ หน้าจะเป็นสี่เหลี่ยม ขลามตัดนะครับ สี่เหลี่ยมขลามตัด แล้วซุ้ม ซุ้มไหวผาซีกนะครับ จะโค้งนะครับโค้งอยู่ตรงนี้นะครับลงมาอย่างนี้ครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับดูสังเกตครับ แผ่นกระดานนี่ครับจะลงมานี้เดี๋ยวจะขึ้นงอนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วลงชี้ลงมานี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้จะมีนี่ครับแต่ว่าองค์นี้เขามีคราบ คราบลักลงลักนะครับลงลักดำๆนี่คือคราบลักนะครับ คราบลัก ลงลักไว้แล้วก็ลักยังลอกออกไม่หมดครับเจอคราบแผ่นซ้ายทับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับคือพิมพ์สุโขทัยอกล่องนะครับสุโขทัย ดูง่ายครับ ครับจะขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ พิมพ์นี้เป็นของหลวงวิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์สวยนะครับมีหูเดียวนะครับ สวย นะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะครับเราดูคร่าวๆก่อนครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ลักหลุดธรรมชาตินะครับไม่ได้มีการล้างนะครับธรรมชาตินะครับ ดูองค์พระครับนี่ครับ นะครับ สวยครับดูครับ ดูด้านหลังครับนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับอันนี้มีกระเทาะนิดนึงครับนี่กระเทาะคือความเก่าธรรมชาติครับเห็นไหมครับมองเข้าไปแล้วอยากจะเจาะดูครับว่าเนื้อนี้ข้างในมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับแต่มองแค่นี้เห็นแล้วครับว่ามีมวลสารนะครับและมีคราบแผ่นไซส์เกาะนิดหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวดูครับ เพราะอาจจะเพราะพระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องเป็นอย่างนี้ครับต้องมี มีโดนกันบ้างคืออยู่ในรังต้องโดนกันบ้างนะครับ นะครับแต่องค์นี้มีคราบ ลักดำนะครับลงลักดำนี่ครับ ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะขยายด้วยกล้องเดี๋ยวผมขยายด้วยกล้องพันเอ็กก่อนนะครับ นี่ครับขยายด้วยพันเอ็กนะครับดูครับ พระเขา ลักหลุดธรรมชาตินะครับอย่างนี้ สวยครับคือยังมองเห็นลักยังมีลักติดคราบลักนะครับยังมีธรรมชาตินะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ถ้าตามเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ๆเขาเรียกลุงพุทธนะครับแต่พิมพ์พิมพ์โบราณเขาตั้งชื่อไว้นะครับพิมพ์สุโขทัยนะครับพิมพ์สุโขทัย นะครับพิมพ์สุโขทัยครับเป็น เกศทะลุซุ้มนะครับนี่ครับ นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับแล้วขึ้นมาทะลุซุ้มนะครับทะลุขึ้นมาหมดนะครับเกตทะลุซุ้ม เส้นถึงตรงนี้ครับ นี่มีเว้านิดนะครับเส้นแขนจะเล็กนะครับ นะครับแต่เขาเจอ เจอความกดก่อนพระอาจจะโดนน้ำเดิมอะไรแล้วแต่นะครับเจอหลายๆอย่างครับเพราะอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ ดูครับ หลุดธรรมชาตินะครับดูครับ เนี่ยสุโขทัยดูง่ายครับ อันนี้จะวิ่งแอนมานี่ครับแอนบอกขึ้นมานี่ครับนะครับ ขึ้นมาสูงแล้วลงมานี่ครับ เนี่ยธรรมชาติ ด้านหลังนะครับนี่ครับ ดูตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มครับ เป็นตะปุ่มตะปุ่มนะครับนี่ตามสูตรของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระสมเด็จระฆังข้างหลังต้องเป็นตะปุ่มตะปุ่มอย่างนี้นะครับเขาเรียกสูตรของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถ้าคนโบราณเขาบอกให้ต้องให้ดูแบบนี้ตะปุ่มตะปุ่มอย่างนี้ครับนี่ครับเกิดธรรมชาตินะครับอย่างนี้ครับ นะครับ อันนี้อยู่ในสูตรของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สูตรในสูตรนะครับตัวนี้มีกระเทาะนิดนึงขาวๆครับเดี๋ยวเราจะเจาะเจาะดูเนื้อด้านในนะครับว่า ด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ว่าข้างในจะมีมวลสารอะไรบ้างครับยิ่งยิ่งกระเทาะยิ่งดีมากครับเราจะได้เห็นมวลสารข้างในไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องทะเลาะกันครับเห็นเนื้อเลยครับเดี๋ยวไม่ต้องถ้าเราจะแกะเองเราก็ เราก็ไม่กล้าแต่บังเอิญองค์นี้เขาไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะครับเขาโดนกันมาครับอาจจะ กระเทาะกันในอยู่ในรังนะครับอยู่ในที่เก็บนะครับ ดูสวยครับสวยมากคือธรรมชาติมากครับนี่ครับ พระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็ต้องอย่างนี้แหละครับ จะสวยปิ๊งอ่ะ ก็มันไม่ขลังเหมือนแบบนี้ครับถ้าอย่างนี้มันธรรมชาติครับเนี่ยสุโขทัยต้องอย่างนี้ครับสวยตามหลักสูตรนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยสุโขทัยหัวเข่าขึ้นมานี่ นี่ครับขึ้นมานี่จะมีเส้นที่สองเส้นนะครับแล้วก็นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า เส้นนี่ครับ นี่ครับบางคนก็บอกว่า อันนี้เป็นทางขาโต๊ะนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นหมอนข้างบางคนก็บอกว่าอันนี้อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นเป็นขวาน อ่า รอยรอยปลายขวานนะครับปลายขวานนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นแผ่นกระดานหลายแต่คนแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่แต่คนจะเรียกกันแต่ไหนได้ก็เป็นฐานพระนั่นแหละครับเป็นฐานพระ เป็นฐานพระนะครับเป็นฐานพระ สวยครับเดี๋ยวเราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ ครับเดี๋ยวเราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวได้ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เราดูเนื้อดำๆเลอะๆมอมๆนะครับ เมื่อกี้เราดูกันนะครับ เป็นไงครับพอเรามาขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เราจะดูเจาะจงดูเฉพาะเนื้อเจาะดูที่เนื้อครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อด้านในสิครับโอ้โหสวยมากครับ ดูครับ สวยจริงๆครับจากเมื่อกี้ดำๆเลอะๆมีคราบดำๆมีคราบ ลักคราบอะไรเยอะแยะไปหมดพอเรามาลงกล้องขยายด้วย หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับสวยมากครับ นะครับดูดูใบหน้าท่านนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นเป็นเหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมขลามตัดนะครับ ดูครับนี่เราจะเห็นนะครับ นี่แหละครับ พิมพ์สุโขทัยสวยมากครับดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เกศยาวครับเห็นไหมครับ ดูครับแขนซ้ายดูครับดูครับดูแขนซ้ายนะครับสวยมากดูครับดูอะไรนะครับดูครับเป็นเส้นๆนะครับมีแคนไซต์เต็มไปหมดครับดูอะไรครับเต็มไปหมดเลยครับ ดูครับโอ้โหสวยนี่คือความเก่าแคนไซต์นะครับเขาก่อตัวเป็นก้อนนะครับเป็นเส้นๆนะครับเป็นเส้นลาเส้น ตะไคร่ออกมาครับเป็นคราบแคนไซต์นะครับดูครับดูฝั่งนี้มีอะไรครับดูครับเหมือนเป็นบน หิมะนะครับทะเลทะเลที่กลายเป็นน้ำแข็งนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวกซาก พืชซาก ที่เก่าเก่าเก่าอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยครับเนี่ยพระสมเด็จระฆังจะเกิดธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับดูครับสวยนะครับดูครับดูธรรมชาติเกิดบารมีหูประกายขึ้นมาสวยไหมครับสาธุสาธุสาธุลูกตั้งแต่ขยายมาเพิ่งเจอสาธุสาธุ บารมีของพ่อประกายให้ลูกเห็นเนาะสวยมาก โอ้ยสวยมากดูครับประกายขึ้นมาสวยครับมีแสง ดูครับมีแสงประกายสวยไหมครับดูครับทุกท่านดูว่าสวยไหมครับนี่แหละครับบารมีของสมเด็จโตผมรังสีสิริคังมีทุกอย่างมีพุทธคุณของท่านอยู่ในนี้ผู้ละขนลุกนะครับ ดูครับสวยมากครับดูครับ นี่แหละครับมีคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดบาทดินเจ็ดท่าเขียวๆนะครับนะครับคราบตะไคร่คราบลาคราบน้ำว่านนะครับดูครับนี่ครับ ดำๆนี่พวกนี้เป็นลักนะครับลักดำนะครับ นี่ครับดูความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ ทำไมถึงดูความสวยครับพอเราขยายด้วยเลยครับ ดูเนื้อในครับถึงบอกว่ากล้องเล็กๆมองไม่เห็นหรอกครับ ดูครับ ไม่เห็นแล้วครับดูครับต้องอย่างนี้ครับ เราต้องพัฒนาก้าวต่อยอดนะครับเพื่อเรียนรู้ให้คนเกิดใหม่เยรุ่นได้เรียนรู้ว่าของแท้ๆมวลสารแท้ๆเป็นยังไงนะครับดูแคลไซต์นะครับดูครับดูครับต้องอย่างนี้ครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเห็นไหมครับดำๆนะครับ โอ้ครบทุกอย่างครับดูครับ นี่คือความเก่าของพระสมเด็จระฆัง ที่มีพุทธคุณครบเครื่องนะครับ ใครได้ไปก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับถ้าขยันนะครับและเป็นคนดีนะครับไม่ไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นนะครับ เป็นคนดีของสังคมนะครับ ก็จะได้ของดีๆนะครับ นะครับดูครับดูความเก่าของพระครับ ดูความเก่าโอ้โหดูครับดูครับความแคลไซต์ปิดเหมือนหน้าผาเหมือนหินนะครับดูครับ ดูครับแร่โรเดียมก็มีนะครับดูครับ นะครับ นะครับดูแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเห็นไหมครับเงาเงาวาวครับดูนะครับ ดูขาข้างแขนนะครับดู สวยมากครับดูครับ นี่นะครับ โอ้ยสวยมากครับสวยจริงๆครับ ดูสวยความสวยครับ นะครับโอ้ ดูครับ คราบหลาครับทุกอย่างครับ มีให้เราเห็นนะครับ ดูครับเป็นเส้นครับตกนี่ครับ เป็นเส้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 นนะครับนี่ครับ ไอ้เส้นเส้นนี้พวก พวกคราบ แคลไซต์นะครับเขาก่อตัวเป็นเส้นครับเป็นใยแมงมุมเพื่อจะสร้าง พังผืดนะครับเพื่อให้ จับตัวเป็นก้อนนะครับ นะครับดูความเก่าของ สวยมากครับ นี่ครับเมื่อกี้เราดูอีกแบบหนึ่งนะครับพอเราขยายดูทะลุเข้าไปทะลุทะลวงเข้าไปอยู่ในเนื้อพระองค์พระนะครับเราก็จะเห็นความสวยความเก่าเป็นชั้นๆนะครับดูเป็นชั้นๆนะครับ นี่แหละคือความสวยของพระสมเด็จระฆังนะครับ บางท่านดูแล้วว่า ดูทำไมมันเก่ามันทำดูไม่สวยพระ มันไม่เหมือนของของของทำขึ้นมาใหม่ของใหม่พระจะสวยแต่คุณลองเอามาขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ พระใหม่เนื้อจะไม่ออกอย่างนี้นะครับเพราะว่า เพราะว่าที่ไปออกไงเพราะพระสมัยก่อนน่ะเขามีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีแล้วเขามีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นมีข้ามน้ำว่านมีส่วนผสมที่ได้มาตรฐานในยุคนั้นนะครับที่ที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็พออายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบปีก็จะมีความแกร่งนะครับความแกร่งความ ทุกอย่างออกมานะครับแล้วพระเขาจะ มีเปล่งสีเปล่งรัศมีออกมาธรรมชาตินะครับนะครับก็จะมีมวลสารอย่างพระยุคใหม่ๆเขาทำขึ้นใหม่มวลสารอะไรทุกอย่างเขาได้ไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเขามีความเงา มีความมีหดย่นย่อมีสูงมีต่ำมีเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกาย กายภาพนะครับมีแคลไซต์มี มีมวลสารมีผงทุกคุณมีรอยลึกมีรอยนี่ครับธรรมชาตินะครับดูครับความเก่านี่พิมพ์สุโขทัยนะครับพิมพ์หลวงพุธนะครับแต่มีคราบละคราบลักปิดอยู่นะครับดำๆพวกนี้คราบลักนะครับ คราบลักก็เจอคราบแคลไซต์ทับถมอีกทีครับอันนี้เม็ดใหญ่ๆนี่คือเม็ดอะไรนะครับนี่คือแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับอันนี้ผงไอศิลาธิคุณนะครับพวกนี้เห็นไหมอันนี้ศิลาธิคุณนะครับเห็นไหมครับพอเขาจับตัวไหมครับเนี่ยเขาจับตัวเขาจะกลายเป็นก้อนก้อนเม็ดศิลาธิคุณนะครับนี่ครับ นะครับดูครับดูดูไว้ครับนี่แหละครับเรียนรู้กันไป นะครับนี่ผมนี่ครับดูครับเม็ดรูเบลอนะครับเป็นรูลึกเข้าไปนะครับรูลึกเข้าไปแล้วทีนี้ครับเราขยายดูข้างในนะครับนี่ครับดูข้างในครับดึงข้างในออกมาให้ดูข้างนอกครับนะครับ นี่ดึงเข้าไปเนี่ยทะลุไปข้างในครับนี่ครับ นี่แหละครับกล้องก็ทำได้ขนาดไหนครับ คือล้ำหน้าทุกอย่างครับ ดูครับสวยครับดูไว้ครับ พุทธคุณแรงมากครับเมื่อกี้ผมขนลุกเลยครับลุกเลยโอ้ลุกมากเลยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับ เมื่อกี้เป็นเก่าๆนะครับพระเก่าๆดูไม่สวยงามเลยครับเก่าๆลานมีลักดำๆนะครับพอเราขยายด้วยครับดู ออกมาหมดนะครับนี่ทองครับนี่ทองออกมาเลยครับนี่ เม็ดทองเม็ดอะไรครับออกมาโผล่นะครับ นี่ครับวาบเลยครับนี่เม็ดนี่เม็ดอันนี้ อ่า อันนี้ครับแร่โรเดียมนะครับเล็กๆครับเล็กมากนะครับแทบมองไม่เห็นนะครับแต่เราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ นะครับเราจะเห็นทุกอย่างนะครับ ถ้าถ้ามีติดในเนื้อพระนะครับ นี่ครับดูครับดูครับดูผมเก่าครับ ดูทะลุทะลวงไปนู้นนะครับดูข้างในครับ รูเท่ากับรูเข็มนะครับแต่เราขยายได้รูเบอเริ่มเลยครับดูครับ ดูครับรูเท่ารูเข็มนะครับแต่เราขยายได้ทะลุทะลวงเข้าไปข้างในครับเห็นแคบแขนซ้ายเห็นเห็นความเก่านะครับตามอายุนะครับ จะบ่งบอกอายุได้ครับนี่ครับ เราจะดูตรงที่เราที่ถูกกระเทาะมาครับหาตรงกระเทาะว่าเนื้อตรงที่กระเทาะเจอเนื้ออะไรบ้างครับ นี่ครับเจอเลยครับนี่ครับนี่ครับแคนไซต์ก่อขึ้นมาครับอันนี้เขาคงกระเทาะยังไม่ถึง คงไม่ยังไม่นานครับเห็นไหมครับ เนี่ยกระเทาะออกมานะครับเห็นไหมครับ พอกระเทาะเสร็จเขาก็จะเห็นนะครับเห็นคราบแคนไซต์นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับกระเทาะนะครับ พอกระเทาะเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีมวลสารข้างในครับเห็นไหมครับเหลืองๆนะครับเห็นไหมครับมีเหลืองมีดำมีแดงครับเห็นไหมครับแล้วมีแคนไซต์ขึ้นมาครับนี่กระเทาะใหม่ๆนะครับนี่กระเทาะใหม่ๆนะครับ นี่เก่าแล้วครับนี่คือเก่านี่คือเก่า นะครับ เพราะพระเอก เนื้อพระจำเลยนะครับจะเป็นสีอะไรแล้วแต่ก็ต้องเป็นสีขาวนะครับเพราะพระเขาทำด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยนะครับ ถ้าเป็นพระมวลสารผสมสีดำก็ต้องเป็นสีดำ ถ้าเป็นขาวเหลืองพวกนี้พระกระเทาะมาต้องก็ต้องเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเป็นขาวอมเหลืองเป็นเหลืองเป็นอะไรพวกนี้ กระเทาะมาต้องเป็นสีขาวแต่ถ้าเป็นดำเทาก็ต้องออกมาเป็นดำเทานะครับต้องดูนะครับเป็นดำดำเทาๆนะครับ เพราะว่า ไอ้ที่สีข้างนอกเนี่ยคือเขาเขาดันความชื้นออกมาครับความชื้นออกมาเพราะว่าพระในองค์พระเขามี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 น้ำอ้อยเคี่ยวมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินจิตปงดินจิตป่ามีกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำมีมวลสารหลายๆอย่างเขาก็ต้องดันออกมามาอยู่ข้างนอกครับแต่ส่วนข้างในก็จะขาว ถ้าไม่เชื่อเราก็ไปขุดดินดิน ไปขุดดินทรายขุดดินตามทุ่งนาดูได้เลยนะครับดินนะครับไปขุดดูได้เลย หน้าดินมันจะดำๆเลอะๆมีหญ้าเลอะๆแต่เราขุดลงไปในดินนะครับขุดลงไปดิน นะครับในดินดินจะขาวใสสะอาดเลยนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับดูครับนี่ครับ ดูความเก่าของพระครับ นี่ครับ สวยมากครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ กดติดตามเยอะๆนะครับดูความเก่าครับดู ความเก่าแล้วก็ มีทุกคุณจับพลังได้นะครับ